สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในนัดที่ สี่ กันนะคะ คืนวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บราติสลาวาแพ้ดินาโมซาเกร็บ หนึ่ง ประตูต่อ สี่ พี เอส วี ชนะจิโรนา สี่ ประตูต่อ ศูนย์ สปอร์ติ้งลิสบอนชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เรอัลมาดริดแพ้เอซีมิลาน หนึ่ง ประตูต่อ สาม ลิเวอร์พูลชนะเลเวอร์คูเซ่นไปได้ถึง สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ขณะที่ลิวเสมอกับยูเวนตุส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ดอร์ทมุนด์เฉือนชนะสตวมกราซ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เซลติกชนะอาแบร์ไลซิก สาม ประตูต่อ หนึ่ง และโบโลญญาแพ้โมนาโก ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง คืนวันพุธที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชัคตาโดเนตชนะยังบอย สอง ประตูต่อ หนึ่ง คลับบรูซเฉือนชนะแอสตันวิลล่า หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ สตุตการ์ดแพ้อตาลันตา ศูนย์ ประตูต่อ สอง สปาร์ตาปรากแพ้แบรส หนึ่ง ประตูต่อ สอง เปแอสเชแพ้แอตเลติโกมาดริด หนึ่ง ประตูต่อ สอง อินเตอร์มิลานเฉือนชนะอาร์เซนอล หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เฟเยนูร์ดแพ้เรดบูลซัลซ์บวก หนึ่ง ประตูต่อ สาม เซเวนาสเวดาแพ้บาร์เซโลนา สอง ประตูต่อ ห้า และบาเยิร์นมิวนิกเฉือนชนะเบนฟิก้าไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ไปดูตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในนัดที่ สี่ กันนะคะ ลิเวอร์พูลค่ะ นำเป็นอันดับที่ หนึ่ง ลงแข่ง สี่ นัดชนะรวดทั้ง สี่ นัดมี สิบสอง แต้ม ตามมาด้วยสปอร์ติ้งลิสบอน สี่ นัดชนะ สาม และเสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะคะ มี สิบ แต้มเท่ากันกับอันดับที่ สาม โมนาโก อันดับที่ สี่ แบรส และอันดับที่ ห้า คืออินเตอร์มิลาน แต่แตกต่างกันที่ผลประตูได้เสีย ขณะที่อันดับที่ หก คือบาร์เซโลนาค่ะ มี เก้า แต้มเท่ากันกับดอร์ทมุนด์อันดับที่ เจ็ด และแอสตันวิลล่าอันดับที่ แปด นะคะ ส่วนอตาลันตาอันดับที่ เก้า มี แปด แต้ม ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ สิบ ยูเวนตุสอันดับที่ สิบเอ็ด อาร์เซนอลอันดับที่ สิบสอง เลเวอร์คูเซ่นอันดับที่ สิบสาม ลิวอันดับที่ สิบสี่ กลาสโกเซลติกอันดับที่ สิบห้า และดินาโมซาเกร็บอันดับที่ สิบหก ทีมเหล่านี้มี เจ็ด แต้มค่ะส่วนบาเยิร์นมิวนิกอันดับที่ สิบเจ็ด เรอัลมาดริดอันดับที่ สิบแปด เบนฟิก้าอันดับที่ สิบเก้า เอซีมิลานอันดับที่ ยี่สิบ คลับบรูซอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด แอตเลติโกมาดริดอันดับที่ ยี่สิบสอง มี หก แต้มเท่ากันนะคะ ส่วน พี เอส วี ไอโฮเฟนอันดับที่ ยี่สิบสาม มี ห้า แต้ม อันดับที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ปารีสแซงต์แชร์แมงมี สี่ แต้มนะคะ ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ ยี่สิบห้า คือสปาร์ตาปราก อันดับที่ ยี่สิบหก จิโรนา อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด สตุตการ์ดอันดับที่ ยี่สิบแปด ชัคตาโดเนต อันดับที่ ยี่สิบเก้า คือเฟเยนูร์ดค่ะ ส่วนอันดับที่ สามสิบ เรดบูลซัลซ์บวกนะคะ มี สาม แต้ม ขณะที่โบโลญญาอันดับที่ สามสิบเอ็ด มี หนึ่ง แต้ม ส่วนอันดับที่ สามสิบสอง ไลซิก อันดับที่ สามสิบสาม สตวมกราซ อันดับที่ สามสิบสี่ ยังบอย อันดับที่ สามสิบห้า เซเวนาสเวดา และอันดับที่ สามสิบหก สโลวานบราติสลาวายังไม่มีแต้มค่ะ ไปดูโปรแกรมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในนัดที่ ห้า นะคะ คืนวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สปาร์ตาปรากพบแอตเลติโกมาดริด บราติสลาวาพบกับเอซีมิลาน สองคู่นี้ลงแข่งขันในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที ส่วนคู่ที่ลงแข่งขันในเวลา สามนาฬิกาได้แก่ยังบอยพบกับอตาลันตา สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเฟเยนูร์ด อินเตอร์มิลานพบอาร์แบไลซิก บาเยิร์นมิวนิกพบกับเปแอสเช เลเวอร์คูเซนพบกับเรดบูลซาลซ์บวก และบาร์เซโลนาพบกับแบรส ส่วนคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สตวมกราสพบกับจิโรนา เซเวนาสเวดาพบกับสตุตการ์ด สองคู่ลงแข่งขันในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ส่วนคู่ที่ลงทำการแข่งขันในเวลา สามนาฬิกา พี เอส วี พบกับชัคตาโดเนต โมนาโกพบกับเบนฟิก้า ลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริด ดินาโมซาเกร็บพบดอร์ทมุนด์ เซลติกพบคลับบรูซ โบโลญญาพบลิว และแอสตันวิลล่าพบกับยูเวนตุส ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ